สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมพามาชมตัว Isuzu นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับโฉมเก่านะใส่เป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด สเปค แปดจุดห้า ออฟ สี่สิบ นะครับ รัดด้วยยาง SportX สอง ห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับตัวนี้แปลงดุมเป็น หก ออก ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคว่าล้นไม่ล้นนะครับเป็นงานไทย BSport นะครับล้อตัวนี้ ตัวนี้แปลงดุมออกมา หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับเดี๋ยวดูว่าล้นขนาดไหนนะครับ อ่านี่ด้านหน้านะครับระยะการล้นก็อยู่ประมาณต้องมีนิ้วหนึ่งนิ้วนะข้างหน้านะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่คือในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็ล้นอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะ ด้านหลังจะล้นกว่าหน้านะครับจากที่ภาพได้เห็นเนี่ยน่าจะล้นกว่าหน้านิดนึงนะครับ ส่วนความสูงเดิมนะครับกับยางสองห้าห้าห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วมือสอดเข้าไปดู ตอนนี้ใช้ห้านิ้วมือกับอีกประมาณ สองนิ้วก็อยู่ประมาณเจ็ดนิ้วมือนะครับตรงเนี้ย ความสูงตรงนี้อยู่ที่เจ็ดนิ้วมือผมนะครับเจ็ดนิ้วมือคนของผมมือผมอ้วนนะ มือผมอ้วนอยู่นะครับ ดูด้านหน้านะครับ ความสูงเดิมด้านหน้าเหมือนกันนะครับคันนี้ก็เดิม ตอนนี้ห้านิ้วมือกับอีกประมาณนิ้วมือก็อยู่ประมาณหกนิ้วมือนะมันมืดใช่ไหม ตอนนี้อยู่ประมาณหกนิ้วมือผมนะครับด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับตัวล้อเดี๋ยวไปดูตัวล้อต่อดีกว่านะครับ สวยจัดเลย มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ เขาเรียกว่า e-band แล้วกันนะครับหรือว่าก้านเรียบนะครับ เป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด งาน BSport นะ ตัวนี้เป็นงานไทย BSport สีปีใหม่นะครับเป็นสีออกโทนเข้มนะครับ แสงมันอาจจะเพี้ยนแล้วแหละตอนนี้แต่ไม่เป็นไรผมให้ดูมิติแล้วกัน ตัวนี้ เป็นห้ารูร้อยสิบสี่นะครับแปลงดุมเรียบร้อยใส่ ตัวปลอกกันสั่นแล้วนะครับเอ้ยใส่ตัว อะแดปเตอร์ นี่ครับใส่อะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับ เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับไม่ต้องตัดน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยางจะเป็น SportX นะครับสองห้าห้าสิบนะ ยางตัวนี้ผมขายเป็นหลักเลยนะครับที่ร้านนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวล้อสวยจัดเลยนะ งานไทย BSport นะครับ อันนี้แปลงดุม ห้ารู นี่นะครับ ขอใช้แสงไฟช่วยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน มองไม่เห็นจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวไปดูรถต่อนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยาง สไตล์นี้แบบนี้ทรงนี้สอบถามได้เลยนะครับ ล้อยางแล้วก็ อะแดปเตอร์ชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทจบเลยนะ ที่เราเห็นเนี่ย สองหมื่นแปดพัน บาทพร้อมแปลงดุมนะครับ โอเค สวัสดีครับ ประมาณนี้นะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ